แล้วคนขับก็ลงอ่ะลงไปเลย
เออ
ผู้โดยสารก็งง
เออตาย
แล้วผู้โดยสารนี่คนอื่นก็บอกอ้าวแล้วกูทำผิดอะไรด้วยเนี่ยอะไรเงี้ย แล้วผู้โดยสารก็
<laughs>
เลย ลงไปหมด
ลงหมดเลย
คนขับแกก็สักพักหนึ่งแกก็คงงงอ่ะ
อืมว่ากูทำทำไม
ตกลงไม่แกคงงงเมื่อกี้ว่าตกลงกูเป็นผู้โดยสารหรือกูเป็นคนขับ
หรือว่ากูขับ
เอ๊ะกูลงไปทำไมวะทำไมกูไม่ขับ
เออ เอออ่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณเหลืองหางขาวสงขลาเชิญ
เชิญครับคุณเหลืองหาง
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขาว
โอ้โหโม้กันเพลินนะสองคนวันนี้นะ
ครับ
ครับ
<laughs> ครับ
ปกติมาวันอังคารแล้ววันพฤหัสวันแล้วว่าทำไมวันนี้วันพุธถึงมาได้อ่ะ
เมื่อวานหยุดครับ
อ๋อเมื่อวานหยุดคุณจิมมี่เลยให้ผมมาวันนี้แทน
เอาเมื่อวานหยุด ผมมีข่าวดีก่อนนะ
ครับ
ข่าวดีเมื่อวานผมไปจ่ายตลาดไปซื้อหมูกิโลละ100อ่ะ
อืม
กิโลละ100
ยังถูกนะ
กิโลละ100 บาทละ100 บาทอ่ะ
มันถูกมันแพงฮะ
แล้วก็ข่าวร้ายอ่ะ
ครับ
เมื่อวานนะเจ้าของหมูบอกว่าวันนี้จะขึ้นกิโลละ120อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
วันเดียวเองเนาะ
หมูมันขึ้นขึ้นลงลง
เวลาคุณคุยทำไมเสียงได้ยินเวลา พูดกับผมไม่ค่อยได้ยินอ่ะ
อ้าวเหรอฮะ
นะครับก็เราก็จะพยายามครับ
เดี๋ยวจะตะโกน เรื่อยๆครับ
หมดแปดหลอดหมดแล้วครับตอนเย็นแล้วกลับมาเสียงไม่มีแล้วเลยว่าไงนะ
<laughs>
เรื่องแรกใช่ไหมเรื่องอะไรอ่ะไอ้เสน่ห์ไอ้เรื่องไอ้ไสยศาสตร์ใช่ไหม
อ่าคุณใส
กะโหลกผีเสน่ห์คุณไสย
กะโหลกผีผมไม่เชื่อของแบบนี้นะ
ครับ อืม
ครับ
แต่ว่าถ้ามีจริงก็ดีนะ
อ้าวมีจริงได้ดี
ผมได้ทำเสน่ห์ยาแขวนไปพวกไอ้มีไอ้พวกเศรษฐีนีนะ
อ่าฮะ
ได้เป็นหนูตกสังฆศาสตร์ก็บ้าง
<laughs>
แต่ความจริงมันในโลกในความจริงในโลกนี้มันหนีความจริงไม่พ้นน่ะนะ
ครับ
มันไม่มี
อืม
เพราะคนไทยอย่าเอาไม้นะมากเกินไป
ครับ
อือฮึ
เอาแต่พอขูดเรือแล้วก็ตาแป้งเรือให้ขาวพอเอาตัวเลขสัก
นะ
ครับ
พอกระตุ้นต่อมความตื่นเต้นวันที่1วันที่16ก็พอนะ
อ่า เดือนละ 2 วัน
อ่าฮะ
เอาแค่นั้นพอ
ครับ
ครับ
วันแล้วเรื่องที่สองใช่ไหมเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องเนี่ยของแพงครับคุณเหลืองคุณพี่เหลืองหางของแพงจริงไหม
อย่างนั้นนะผมบอกว่าความโชคดีของผมเมื่อวาน
ครับ
ซื้อหมูกิโลละ100อ่ะ
อืม
อือฮึ
แต่วันนี้กิโลละ120อ่ะ
ครับ
อ่า
แต่ถ้า ผลกระทบนะถ้าเอาบ้านผมจริงๆไม่วัดหาดใหญ่นะไม่วัดตัวชี้วัดที่หาดใหญ่นะ
ครับ
ที่บ้านผมมันมีก๋วยเตี๋ยวก็จานละ25 บาทอีกอ่ะ
อ่าก็ยังไม่สูงอะไร
น้ำแข็งก็10 บาท
อ่าฮะ
ใช้น้ำมันก็30
อืม
บาท
ครับ
ครับ
ลิตรละ30 บาทนะ
อืม
อือฮึ
แต่น้ำมันกว่างทางมาลีนะ
อ๋อฮะ
ถ้าไม่มีกว่างน้ำมันเถื่อนจากกว่าง มาเลป่านนี้ก็ คนแถวสงขลาตายแล้วป่านนี้
โอ
อ๋
น่า
้
อ
ใช่
กลัวจะไปล้อมทำเนียบแล้ว
แสดงว่าอ้าวแสดงว่ายังไงคือลักลอบเขาลักลอบมาขายอะฮะ
อืม
ครับครับครับ
อืมก็เลยได้ราคาถูก
อ๋อ แล้วเขาขายยังไงครับคุณพี่เหลืองเขาวางขายใส่ขวดน้ำปลาอย่างนี้ป่ะ
ก็วางขายตามถนนเลยถ้าคุณจิมมี่มาสงขลาตอนนี้นะ
ครับ
คุณจิมมี่สามารถเติมน้ำมันข้างถนนได้สบายๆเลย
โอ้
เหรอ
ขายเป็นน้ำอ้อยเลย
แล้วจะรู้ได้ไงเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันพืชน่ะ
น้ำมันเถื่อนครับน้ำมัน
น้ำมันเถื่อน
อ๋อน้ำมันเถื่อน
เถื่อนน้ำมันเบนซินแล้วก็น้ำมันโซล่าเนี่ย
มาจากมาเลย อ่า
ครับ เหรอ
โหขายเป็นน้ำอ้อยเลยเนาะ
ก็รับมาจากมาเลประมาณ ลิตรละ
โอ้
26 บาท
26 บาทโหถูกกันเยอะเลยฮะ
ประมาณ 26 ลิตร
โอ้
เออ
นี่ผมเอารถบรรทุกอ้อยไปขนได้ไหม
<laughs>
เอารถมาดิเอารถมาเนี่ยมาเติมมาสงขลาแล้วเอารถมาเติมไปเลย
เหรอฮะ
เออ
อ้าวแล้วคุณพี่เหลืองคิดว่าน้ำมันเนี่ยมันจะมีทางขึ้นไปลิตรละ100ไหม
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้เป็นไปได้
เป็นไปได้เหรอ
ครับ
ในประเทศไทยเนี่ยนะ
เป็นไปได้คนไทยผลิตน้ำมันส่งออก ใน50 กว่าของโลกใช่ไหม
ครับ
อืม
แต่น้ำใช้น้ำมันแพงคิดดูอ่ะ
ครับ ก็ของดีเราส่งออกไปไงเราเอาของไม่ดีมาใช้เอง
ของเราก็มาส่งออกนอกอ่ะ แล้วไป
เออ
ครับ
ซื้อเขากลับมาอีกอ่ะแล้วทำไมถึงไม่แพงอ่ะ
อืม
ขนาดสงขลาแต่ผมมีบ่อน้ำมันใกล้กับไอ้ชายหาดสงขลาประมาณ30 กิโลคิดดูอ่ะ
ครับ
ยังใช้ของแพงไอ้น้ำมันแพงอีก
อืม
ครับครับขอบคุณมากครับครับ
โอเคครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
มากครับ
สวัสดีครับ
คุณ เหลืองหางขาวนะฮะ
โอ้
คือเราคล้ายๆกับเฮนกเคยเห็นไหมเมื่อก่อนมันจะมีนิทานไม่ใช่เคยเห็นนี่ต้องเคยได้ยินไหมนิทานที่บอกว่ามีคุณยายคนหนึ่งเนี่ยแกมีแอปเปิลอยู่ในบ้าน100 ลูก
อืม อืมเคยได้ยิน อืม ครับ อืม
นะครับแกก็จะได้แอปเปิลใหม่มาทุกวัน
อืม
แกก็จะไม่กินแอปเปิลใหม่ที่ดีๆแกกินแอปเปิลเก่าก่อน
เก่า
แล้วแอปเปิลเก่ามันก็จะใกล้เน่าแกก็กลัวเสียดายแอปเปิลใหม่แกกินแอปเปิลเก่าพอได้แอปเปิลใหม่มาแกก็กินแอปเปิลเก่า
ๆอ่า อ่า อ่า
ได้ใหม่มากินแอปเปิลเก่าชีวิตก็เลยกินแต่แอปเปิลใกล้เน่าแต่แอปเปิลดีๆไม่เคยได้กิน
อ่า อ่า อ่า
ก็เหมือนเมืองไทยขุดน้ำมันได้เอง
ครับ
ผมเคยดูบทสัมภาษณ์ของจำไม่ได้ว่าท่านเป็นตำแหน่งอะไรนะเป็น อธิบดีกรมเชื้อเพลิงหรืออันหนึ่งบอกว่าเนี่ยถ้าขุดน้ำมันได้เองแล้วมันน้ำมันดีๆเราส่งออกไป
ครับ อืม อ้าว
<laughs> แล้วเราก็
ไปซื้อเข้ามา
นำเข้าน้ำมันไม่ดีเข้ามา
เพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรอ่ะมีเหตุผลไหมท่านถึงทำอย่างนั้น
ก็เพราะว่าน้ำมันคุณภาพดีไงส่งออกไปแล้วได้ตังค์
เหรอแล้วเราก็ใช้ของที่ไม่ดีหรือก็แพงขึ้นเพราะอะไรอ่ะ
ใช่
ทำไมเขาคิดถึงวิธีคิดวิธีการอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าทำตามกันมา
เออ เออ โอ้ยแต่ที่คุณเรือหางขาวบอก
ครับ
ลิตรละ26 บาทหู
26 บาทอ่ะเฮ้ยแล้วก็จริงเพราะเขาจะวางใส่ขวดมันก็ขวดนี่ฮะขวดน้ำอ่ะ
เออ น้ำ อืม เออ
ขวดน้ำเปล่านะขวดพลาสติกอย่างนั้นนะ
ขวดเหล้าอ่ะ ขวดเหล้าเป็นส่วนมากเป็นขวดเหล้าที่ขวดพลาสติกมันจะละลาย
ขวด อ๋อเหรอ
อืม
ผมเห็นที่ผมได้ภาพมาลงใน Facebook ผมเลยเห็นโน้ตที่เป็น
อ่า
โค้กลิตรอ่ะ
อ๋ออ่าอาอ๋ออ่าอ่า
นั่นน่ะก็วางเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปซื้อ
เออ
แล้วเกิดจะซื้อน้ำมันพืชน่ะ
ลิตร
เกิดเมาอ่ะเมียบอกไปซื้อน้ำมันพืชหมดจะทอดไข่แล้ว
น้ำมันพืช เออ
ขับรถมาแต่ น้ำมันไข่ริมถนน
อ่ะ
ไปซื้อมา
เอาถูกกว่าไงถูกกว่าน้ำมันพืชไง
ถูกกับน้ำมันพืชเดี๋ยวก็ไปซื้อมา <laughs> ลิตรหนึ่ง 26เสร็จแล้วกินไข่ดาวหน่อย
<laughs> เออ
สมศรีกินไข่ดาวหน่อยแล้วเดี๋ยวทอดให้เทไปปูง
เออ เออ ไข่ดาวไข่ดาวไฟ
หันมาเมียหัวฟูหน้าดำ
ไข่ดาวไฟแดงไง
ไข่ดาวไฟแดง
ไข่ดาวไฟแดง อ่ะมีสายเข้ามาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับสุนศรีธงชาติ
คุณศรีธงชาติ
ครับผมสวัสดีครับ
สุพรรณบุรี
ครับผมเชิญฮะ
ครับเชิญครับ
ครับจะเริ่มประเด็นไหนก่อนดีครับผม
แล้วแต่คุณศรีธงชาตินะครับเรื่อง
ตามสบายเลยครับวันนี้
คุณใส
อ๋อเรื่องจากของแพงใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ครับผมก็ตอนนี้ไก่ก็นะมันผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นบางพื้นที่หรือเปล่านะครับ
อืม
ครับ
อย่างแถบเขตภาคกลางนี่ก็กิโลประมาณอกไก่นะเฉพาะอกพวกนี้กิโลประมาณ60 บาทครับผม
60 บาท
นี่คืออะไรนะ
กับอกไก่ใช่ไหมฮะ
ไก่
ครับผมครับครับ
เหรอ
พวก
อืม
ครับเนื้อไก่สดนะครับ
อกติดหนังอะไรพวกนี้ครับผม
อืม
เอาแล้วพวกอาหารสำเร็จรูปครับคุณศรีธงชาติเป็นยังไงบ้าง
ครับแล้ว ก็ประมาณสัก25นะครับผม
โอ้ 25 ยังไม่แพงนะ
อ๋อ 25 นะก็ยังถูกนะ
ถ้าเกิดว่าใส่ไข่ด้วยก็อย่างเช่นผัดกะเพราไข่ดาวก็30ครับ
เออก็ยัง
30 แล้วไข่ไก่นี่เป็นไงฮะ10 ฟอง30 บาทไหม10 ฟอง
ครับผมครับ
ไข่สด
ถูกสุดนี่เท่าไหร่10 ฟอง28 บาทมีไหม
ด้วยไข่ไก่ที่ผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อทานนะครับผม
เอาไม่คือสถาน
ครับผมอ่าฮะ
ครับแต่ว่าอย่างพวกผัดกะเพราไข่ดาวอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
บางที่ก็35บางที่ก็30ครับผม
อืม
นะฮะ
แล้วในความรู้สึกของคุณศรีธงชาติเนี่ยรู้สึกว่ามันแพงไหม
มันก็คิดว่าก็ถูกกว่าหน่อยนะครับถูกกว่าคราวที่แล้วหน่อยนะครับผม
ถูกกว่าแล้ว
อย่างคราวที่แล้วอกไก่มันกิโลละ80นะครับ
ครับ
ครับ
นะครับแล้วอย่างหมูนี่อย่างคราวที่แล้วนี่ก็กิโลละเท่าไหร่นะ100 กว่า150หรือ100เท่าไหร่เนี่ยครับผม
อ๋อฮะอ่าอ่า
อือฮึ
แต่ว่าตอนนี้มันก็โอเคตอนนี้มันก็ราคาสัก120นะครับ
ครับ
ราคา
ครับผม
120ก็คิดว่าไม่แน่ฮะอาจจะขึ้นอีกก็ได้หรือยังไงก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
อืม
ครับอือฮึ
ใช่ไหมครับ
ฮะ
แล้วคุณศรีธงชาติคิดว่าน้ำมันเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ขึ้นไปลิตรละ100ไหมประเทศไทย
ผมว่าก็คงจะอีกนานนะครับผม
คงจะอีกนานนะ
อีกนาน แต่มีสิทธิ์
ครับผมแต่ก็อาจจะเป็นไปไม่คิดว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
เป็นไปไม่ได้ครับ
เพราะ ว่าขนาดอาสีอะไรนะที่ผมไปเคยไปยืนคุยครับอย่างคนที่เขาสีแบบสีแป๊ดนะครับนะฮะ
อือฮึ
อืม
สีแป๊ดเขาบอกว่าอุ้ยแหมแค่30 บาทเอง30 บาทเองยังไม่ถึง50 บาทเลยอย่างเงี้ย
อืม
ผมบอกโอ้โหถ้าเกิน50 บาทแล้วนะกลัวผมก็คงไม่ขับแล้วครับรถผมอยากจะขับรถไปเติมที่อะไรนะที่ทางภาคใต้นะครับผม
อ่ะ
ผมจะขับไปเติมให้เต็มถังแล้วก็วิ่งกลับมานี่มันจะคุ้มไหมครับผม
นั่นแหละเด็กก็หมดถังพอดี
หมดถังพอดี
ฮะ ครับผมแล้วมันคือว่ามันมีอยู่คืนหนึ่งนะครับ
ครับ
ประมาณเดือนกุมภานี่ครับผมฝันไปนะครับ
ครับ
อืม
ผมฝันว่ามองมาทางทิศตะวันตกนะครับเอ๊ะน้ำอะไรมันดันปึ๊ดเลยนะครับแล้วมันไหล
อืม
ท่วมถนนมาเลยนะครับ
ครับ
แล้วมันก็ไหลลงมาแล้วมันก็ทำให้ช้าไอ้พวกไอ้รถเก๋งเนี่ยมันก็เป็นสีดำด้วยนะครับ
อืม
อืม
น้ำแล้วดำปึ๊ดเลยครับแล้วก็มีเรือแบบคล้ายๆกับที่สำนักสันติอโศกที่ว่าเขาใช้ขี่กันนะครับเรือแบบนั้นนะวิ่งสวนขึ้นไปครับ
ครับ อืม
ครับผม
ครับ
ตกลงมันน้ำอะไรครับ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นน้ำอะไรครับแต่ว่าสีมันดำปึ๊ดเลยครับแล้วก็อีกอย่างนึงครับประมาณเดือนกุมภานี่ครับ15
อ๋อ
กุมภาเนี่ยครับผมก็ฝันอยู่เลยครับ
ครับ
อือฮึ
ผมฝันว่าเห็นแมวขโมยนะครับตัวใหญ่
แมว
สองคู่นะครับมันผสมพันธุ์กันอยู่ครับ
อ่ะ
ครับ
เออฝันชัดเจนมากเลย
ฝันอะไรอีกไหมฮะเนี่ย
แล้วอย่างในส่วนของเรื่องของนะครับที่ว่าทำของอะไรพวกนี้ผมเชื่อนะครับพวกของเนี่ยผมเชื่อครับอย่างทางภาคใต้นี่ผมก็เห็นว่าเขาก็มีการเล่นเข้าเล่นของอะไรกันพวกนี้นะครับ
อ่า ครับ
อือฮึ
ผมเชื่อครับและอย่างในพวกในบ่อนคาสิโนต่างประเทศอะไรพวกนี้ผมก็เห็นผมก็เคยอ่านดูนะครับว่า
อืม
บางทีเขาฝังทำพวกของอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าใครเข้าไปก็จะถูกดูดซับอะไรพวกนี้
ครับ
อ๋อ
เข้าไปแล้วมันก็จะเฮงเฮงซวยๆนะครับ
อ๋อ
สมมติ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้นำนะครับสมมติถ้าเป็นผู้นำเข้าไปนะครับไม่ว่าประเทศไหนก็เคยเราอาจจะได้เป็นผู้นำที่เฮงเฮงซวยๆนะครับผม
อ่า
เฮงๆสวย
เพราะว่าในบ่อนนั้นมันคือว่าเขาฝังพวกของอะไรพวกนี้เอาไว้ครับตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยเขานะครับผมเคยอ่านนะครับ
ๆครับผม
เออ
โอเคครับขอบพระคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
คุณศรีธงชาตินะขอบพระคุณนะตลกดีนะ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่า ฝันชัดเจนมากเลย
ฝันบ่อยแสดงว่ามีจินตนาการ
ฝันวันหนึ่งหลายเรื่องเลยนะ
คุณผู้ชมที่ฝันนี่อย่าไปคิดนะบางคนไม่ฝันเขาชอบบอกว่าคนที่ฝันเนี่ยฟุ้งซ่าน
เออ อืม
จริงๆไม่ใช่มันเป็นจินตนาการ
อืม
คนที่ทำงานพวกจินตนาการต้องคิดตรงนี้อะไรเนี่ยจะฝันบ่อย
เออ
แต่คนที่ไม่ได้ฝันก็ไม่ได้หมายความว่าท่านไม่เอาไหนนะอะไรเงี้ย
เออ ไม่ได้มีไม่ใช่ว่าไม่มีจินตนาการ
ไม่ใช่มันอยู่ที่ว่าหลับสนิทกับไม่สนิท
อืม
หรืออย่างบางทีเพราะว่าอ่านหนังสือหลายเล่มเหมือนกันเขาก็บอกว่าที่มาของความฝันนี่มันยังไม่สามารถบอกได้
อืม
มันมีเรื่องของจิตใต้สำนึกมีเรื่องของนิมิตในอนาคตมีเรื่องของสิ่งที่เราเคยไปประสบพบเห็นมา
อ่า ครับ
มันหลายอย่างนะไม่งั้นมันจะมีการทำนายฝันไม่งั้นมันจะมีโหรเหรอใช่ไหมว่าเนี่ย
อ่า อ่า
ปุโรหิตไหนลองทำนายนิมิต ใช่ไหมขอ
อ่าว่าชั้นนี้ ฝันบางทีฝันออกมาแล้วมาทำนาย
งเจ้าเมืองซิตะเตงเตงเตงเนี่ยนะฮะ
อ่า แล้วออกฝันออกมาเสร็จตีเป็นตัวเลข
นะครับก็เป็นไปได้ส่วนเรื่องของแพงครับคุณผู้ชมฮะ
อ่า ครับ
เขาบอกเงินเฟ้อเมษายนต่ำสุด29เดือนประชาชนเบื่อที่สุดกับข่าวนี่ฮะเฟ้อไม่เฟ้อเฟ้อไม่เฟ้อเนี่ย
อืม อืดท้องเฟ้อท้องอืดหายากินแล้วเนี่ย
ส่วนนี้บอกสินค้ายุคกูถูกกว่ามาร์กอันนี้มีก็ตลอดนะฮะพูดกันอยู่อย่างเงี้ยฮะของฉันถูกกว่าของฉันแพงกว่า
ครับ อืม
แล้วรัฐมนตรีก็จะพูดว่าสินค้าขึ้นราคาปกติ
อ่า
ถ้าสินค้าขึ้นราคาไม่ปกติรัฐมนตรีก็จะบอกว่าไม่ปกติ
อืม <laughs> ถูกปกติเลยนะหา ถูกผิดปกติหน่อยดิ
แล้วหอการค้านี่ก็จะเสมอฮะห่วงเงินเฟ้อต่ำเศรษฐกิจซึมไม่ห่วงคนเลย
เออ
ห่วงเงินเฟ้อตลอดใช่ไหมเงินเฟ้อจะต่ำเรื่องมันดิ
เออให้ท้องอืดท้องเฟ้อหายากินเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณไก่ตรัง
ครับผมคุณไก่ เชิญฮะ
ไก่ตังครับผมไม่ค่อยโทรมารายการนี้เท่าไหร่ครับ
เชิญครับ
ครับ
ครับ
ผมโทรไปรายการของเสื้อแดงเสื้อแดงมันด่าผมทุกคืนครับ
อ่าฮะ อ่า
ครับ
รายการอะไรของเสื้อแดงอะไรอ่ะ ไปถามคนไทยครับรู้จักผมดีครับ
ครับ
เข้าประเด็นฮะไม่ต้องบอกก็ได้ฮะ
เอาของเราครับเอาเอาประเด็นของเราครับ
จะรู้ทำไมอันเนี้ย
เรื่องที่หนึ่งคือว่าเรื่องไสยศาสตร์นี่ผมก็เชื่อนะเพราะผมเห็น คนแถวนี้ก็บ้าไสยศาสตร์บ้าหมอดูพอหวยออกโอ้โหไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
เต็มที่เลยครับแต่ผมไม่เชื่อครับเพราะ
ครับ
วิทยาศาสตร์มันดีที่สุดแล้ว
อืม
อือฮึ
ครับเรื่องไสยศาสตร์ก็คนเชื่อเยอะครับคนไทยส่วนใหญ่ก็เชื่อเรื่องไสยศาสตร์
อืม
ครับแล้วทำไมคุณไก่ไม่เชื่อฮะ
ถึงเรื่องที่ ก็ผมเชื่อวิทยาศาสตร์ครับผมเรียน
อ๋อฮะ
เชื่อวิทยาศาสตร์เลยไม่เชื่อไสยศาสตร์
วิทยาศาสตร์ครับ
เสื้ออะไรที่พิสูจน์ได้
เพราะไสยศาสตร์มันพิสูจน์ไม่ได้แต่วิทยาศาสตร์มันพิสูจน์ได้ครับ
ครับผมอ่าฮะ
อืม
ถึงเรื่องที่สองเรื่องน้ำมันแพงนี้ <coughs> ผมเชื่อว่าน้ำมันจะถึง100นะ
อ่าฮะ
เชื่อว่าน้ำมันจะถึง 100
เพราะมันเป็นระบบผูกขาดนะประเทศไทยใช่ไหม
อือฮึ
ครับ
มันไม่เป็นระบบเสรีมีปตท.เจ้าเดียว
อืม
ครับ
เอาทั้งหมดเลยเอาทั้งน้ำมันเอาทั้งก๊าซอะไร ขึ้นหมดทีนี้ถ้าคิดดูอะอเมริกาเงินเดือนเขาวันละ
อือฮึ
3,000 กว่าบาทใช่ไหมคน
อืม
เขาใช้น้ำมันลิตรละ 26มาเลเซียเดือนเขาวันละ500ออกรายวันวันเขาวันละเขา500เขาใช้19
ครับ
อืม
อินโดนีเซียวันละ350เขาใช้ 16 18 บาท
ครับ
อืม
อือฮึ
พม่า <laughs> ใช้30 บาทก็รอบข้างบ้านเราไม่เกิน30ทั้งนั้นเลย
ครับ
อืม
ของเราล่อไป40 กว่าแล้วทำไมอ่ะ
อืม
อืม
ก็เราทำไมเรามันให้สิงคโปร์ไม่มีน้ำมันสิงคโปร์ทำไมลิตรละ25 บาทอยู่อีกอ่ะ
อืม
สิงคโปร์ประเทศเขาไม่มีน้ำมันเลยนะ
ครับ
ประเทศเราขายไปแต่เขาขาย25 บาท
เออ
ครับ
แต่เราขาย43 บาท
อืม
อือฮึ
บอกแล้วว่าระบบผูกขาดให้ปตท.ผูกขาดนี่เป็นรัฐ